สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อความพิเศษสำหรับชาวแสงนะคะ แล้วก็เป็นข้อความเฉพาะเจาะจงจริงๆสำหรับบางท่านนะคะ แล้วก็ถ้าบางท่านรู้สึกว่ายังยังไม่เข้าแก๊ปเลยอะยังไม่ตรงเลยก็ฟังเพลินๆนะคะ สนุกๆก็ได้นะคะ หรือหลายๆท่านที่คิดว่าชาวแสงเอ่อฉันไม่รู้จักหรืออะไรก็ก็ฟังเล่นๆได้นะคะ ไม่มี เรียกได้ว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันในส่วนของเอ่อหลายๆท่านที่เข้ามาเพราะเป็นคลิปสาธารณะนะคะ ก็ลองฟังแง่คิดฟังแนวคิดของคนที่ เอ่อเขามีภารกิจหรือเขารู้สึกว่าเขาต้องมาทำอะไรบางอย่าง นั่นคือชาวแสงบางคนสงสัยแม่หมอว่าชาวแสงคืออะไร ชาวแสงก็คือคนที่จะมาส่องแสงสว่าง ให้กับโลกมนุษย์ใบนี้ คนที่จะมานำทาง คนที่จะมาช่วยในเรื่องต่างๆ หลายอย่างเหลือเกิน ชาวแสงก็ starseed lightworker เหล่า healer ต่างๆนะคะ แม่หมอจะเรียกรวมเป็นชาวแสงเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็มี คอมเมนต์เนาะก็ส่วนใหญ่น่าจะไปทุกช่องนั่นแหละว่าชาวแสงแบบว่าไม่ได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว พวกเขาอาจจะไม่ได้ออกมาป่าวประกาศว่าเขาช่วยอะไรนะคะ แม่หมอต้องบอกก่อน เพราะหลายๆคลิปที่แม่หมอจะต้องพูดมาในช่องนี้ เพราะไม่อยากให้หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปเพราะมันเป็นคลิปสาธารณะส่งพลังงานไม่ดีให้กับตัวคุณเอง เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคลิปแล้วเนี่ยมันจะส่งพลังงานดีๆกลับไปหาคุณทันทีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าวันนี้ไม่ตรงไม่เก็ตไม่ใช่ไม่เข้าแก๊ปถ้าอยากฟังสนุกสนุกก็ฟัง แต่ถ้ารู้สึกว่ามันอึดอัด รู้สึกว่ามันคับข้องใจก็เคลียร์ตัวเองนะคะ เคลียร์พลังงานของตัวเองให้อยู่ในความ balance คือการออกจากคลิปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้เกริ่นเลยว่า หัวข้อคลิปที่แม่หมอจะมาสื่อสารเนี่ยก็คือพวกเขากลับมาแล้วนะคะ พวกเขากลับมาแล้ว ก่อนที่จะไปดูว่าพวกเขาคือใคร จริงๆแม่หมอไม่อยากที่จะเจาะจงว่าพวกเขาคือใคร เพราะว่าคุณน่าจะรู้อยู่ อยู่บ้างแล้วล่ะนะคะ ว่าเขาคือใครนะคะสำหรับตัวพวกคุณนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่อนข้างที่จะต้องสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะเอ่อพวกเขา ใกล้ชิดคุณมากขึ้น ถึงถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ เอ่อจะต้องมาลงมาทำภารกิจในในการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ คือการการมาการการมาการไปของเขาแตกต่างจากคุณ มากๆ แต่เขา กลับมาแล้วเนี่ยเขาสามารถ อยู่ในวงโคจรในชีวิตของคุณได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะ พูด หรือคุยใดๆกับเขาได้ แต่คุณจะได้ใกล้ชิดอาจจะเดินสวนทางกับเขา สำหรับคนที่อาจจะเดินสวนทางกันเนี่ยคุณจะรู้สึกแปลกๆกับคนคนนี้ รู้สึกแปลกๆว่าเขาก็ไม่ได้ว่า พิเศษอะไรนะแต่ข้างในเขาว่ามันมีความพิเศษคุณเท่านั้นที่จะรู้เพราะคุณจะคอนเน็กกับเขาจากทางจิตวิญญาณ เขาจะไม่ได้พูดคุยใดๆกับคุณนะในช่วงนี้ในการที่เขาปรากฏเนี่ยเขาจะให้เห็นให้คุณได้สัมผัสและเขาจะมองตาคุณอย่าง อบอุ่นเขาจะมีความเมตตาสูงมากในการมองคุณและคุณจะรู้สึกว่าเหมือนคนรู้จัก แต่ก็ไม่ได้รู้จักกัน เหมือนคนคนนี้รู้จักคุณมาก่อนแต่คุณก็ไม่ได้รู้จักเขาและเขาก็เหมือนมีมิตรภาพที่ดีเหมือนคนสองคนอะเวลาเจอกันอะคุณกับเขาเวลาเจอกันเนี่ย จะเหมือนอยากที่จะเอ่ยปากทักทายแต่มันทักไม่ได้เพราะคุณไม่ได้รู้จักเขาอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ บุคลิกอะจริงๆเรื่องบุคลิกนี่แม่หมอไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่บุคลิกส่วนใหญ่อะพวกเขาจะมีความสูงเขาจะอยู่ในร่างของของคนที่สูง smart หรือสูงสูงเพรียวถ้าเขามาในรูปรูปของ feminine คือผู้หญิงนะเขาก็จะสูงโปร่งดูดีมากๆแต่ไม่ได้ว่าสวยไม่ได้ว่าหล่อแต่มันมีความพิเศษที่คุณเท่านั้นที่จะจับได้ว่า ไม่ใช่ละไม่ใช่มนุษย์ละอะไรประมาณนั้นนะแล้วถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะมาแนวๆนั้นแหละสูงๆหน่อยประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ นี่คือข้อความแรกที่แม่หมอตื่นเต้นมาหลายวันมากๆแล้วที่อยากจะส่งให้กับพวกคุณหลายๆคนนะคะเขาจะลงมาเอ่อ เหมือนเหมือนได้คอนเน็กกับคุณน่ะได้ประมาณนั้นแหละอาจจะไม่ได้พูดคุยหรืออะไรเลยอาจจะไม่ได้พูดคุยนะถ้าเป็นการพูดคุยก็ ก็ต้องแตกแขนงอีกอย่างหนึ่งเลยนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะแต่เขาเนี่ยไม่ได้พูดคุยแต่จะแต่จะสบตาคุณเวลาเดินและอีกอย่างหนึ่ง บางครั้งอ่ะ คุณจะถูกเรียกเอ่ออย่างเช่นวันนี้คุณไม่ได้มีแพลนที่จะออกไปไหนเลยอะไรอย่างนี้แต่อยู่ดีๆก็เฮ้ยไปกิน เอ่อไอ้ตรงนั้นร้านนั้นดีกว่าไปไปซื้อของดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจากที่ไม่มี plan เลยนะอยู่ดีๆก็ไปเนี่ยคุณจะได้เจอเขาในลักษณะนั้นอาจจะเป็นอาการที่แบบถูกเรียกอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณให้สูงมากๆนะคะแต่คนที่จะได้รับสารจริงๆคุณจะเข้าใจและคุณจะเข้าใจแบบมีปัญญา นะคะจะเข้าใจแบบมีปัญญาโดยการที่ไม่ได้กระโตกกระตากคือคือนิ่งๆอ่ะบางคนเจอแล้วด้วยบางคนเจอสถานการณ์นี้แล้วด้วยก็เป็นการ confirm เลยว่าคลิปของแม่หมอเนี่ยมาบอกกับพวกคุณว่าเออพวกเขาอะกลับมาแล้วนะนะคะแล้วก็มาให้ไพ่สองสำรับนี้ของแม่หมอช่วยบอกแล้วกันนะคะว่ายังไงอะไรยังไงเอามาดูกันก่อนว่าพวกเขาคือใคร มาดูจากไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะว่าพวกเขาคือใคร คร่าวๆนะแม่หมอก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้อะไรที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ แต่จะให้คุณรู้คร่าวๆแล้วกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พวกเขาคือใครคะ สามใบนะคะ พวกเขาคือใคร สิ่งที่ แม่หมอพอจะบอกได้ว่าพวกเขาคือใครเนี่ย คือ เขาคือกลุ่ม กลุ่มที่จะมา เขาเรียกว่ามาสร้างความสมดุลน่ะ มาสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ หน้าที่ของพวกเขาก็คือการที่ เหมือนมาให้สติอ่ะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะแล้วก็เหมือนมา balance อะไรที่อะไรที่มันดูมันดูแบบมากเกินไปอ่ะเขาก็จะเคลียร์ส่วนนั้นน่ะเขาก็จะเคลียร์ส่วนนั้นออกอันนี้ระดับแบบ โลกใบนี้เลยนะระดับแบบโลกใบนี้เลยเขาจะเคลียร์ส่วนที่มันไม่ balance ออก ไม่ได้ว่ากำจัดคนชั่วอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าถ้าคนชั่วถ้าพลังงานที่มัน dark dark เยอะเกินไปก็เขาก็ขจัดออกในส่วนที่อัตราที่มันเหมาะสม ที่มัน balance ที่สุด และถ้าอะไรที่มันดูแบบว่าเฉื่อยชาเกินไปอ่ะเขาก็จะขจัด และ balance ให้มันให้มัน ให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุดสมดุลที่สุดของโลกมนุษย์ใบนี้ พวกคุณมนุษย์ทุกๆคน จะได้ action หรือจะได้เอ่อเขาเรียกว่าเกิดมา เกิดมา ในโลกสมมุติเนี้ยเล่นการใช้ชีวิตเขาเรียกว่าเล่นเล่นแล้วกันในโลกมายาเนี้ย ได้มีประสิทธิภาพ มันเหมือนเป็นโลกจำลองอะ มันเหมือนเป็นโลกมนุษย์ใบนี้เป็นเหมือนไทม์ไลน์หนึ่งเท่านั้นน่ะ ในการที่คุณจะมา action ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คนกลุ่มนี้ที่เขา กลับมาแล้วเนี่ยเขาจะมามามาสร้างสมดุล มาสร้างสมดุลให้กับโลกมนุษย์ใบนี้ มันอาจจะ มันอาจจะมีความสเปะสปะมากเกินไปนะคะมันอาจจะสเปะสปะมากจนเกินไปจนทำให้เขาเหล่านี้กลับมาเพื่อ ทำอะไรสักอย่างให้มันสมดุลมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น คุณนึกถึงคำขวัญของโรงเรียนน่ะโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเขาจะมีคำขวัญของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คำขวัญนั้นน่ะบางทีผ่านไปผ่านไปอ่ะเจ้าของโรงเรียนเขาตั้งไว้ใช่ไหมแล้วผ่านไปปุ๊บไอ้ไอ้คำขวัญที่ที่ตั้งไว้อะมันดูมันแต่ว่าโรงเรียนน่ะมันขัดแย้งกับคำขวัญนั้นน่ะ เขาก็จะมาเคลียร์ให้มันชัดขึ้นว่าเออสมมุติว่า เออซื่อสัตย์ซื่อตรงสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะซื่อสัตย์ซื่อตรงสนุกสนานได้ความรู้ยกตัวอย่างเฉยๆเนี่ย แต่มันกลับไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความซื่อตรงในโรงเรียนนั้นเลยไม่มีความสนุกสนานในโรงเรียนนั้นเลยเขาก็จะมาเคลียร์ให้มันตรงกับคำขวัญที่เขาเคยตั้งไว้ คุณเข้าใจไหมประมาณนั้นน่ะเขาจะทำให้มันถูกจุดว่าเออในการสร้าง ในการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นโลกใบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสร้างมาเพื่ออะไร และตอนนี้มันดูเพี้ยนไป เขาจึงมาเพื่อที่จะปรับให้มัน ตรงตามจุดประสงค์ ที่ได้สร้างไว้ นี่คือ สิ่งที่แม่หมอพยายามที่จะอธิบายได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ พวกเขาอยากบอกอะไร ถ้าพวกเขาสื่อสารเนี่ยพวกเขาอยากบอกอะไรกับคุณ พวกเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย The Devil เจ็ดเหรียญ แล้วก็ The Wheel of Fortune เดี๋ยว แม่หมอได้ ได้กล้องมาใหม่แต่ว่า แม่หมอยังเล่นไม่ค่อยเป็นมันยังไม่โฟกัสเลยเนาะ เดี๋ยวพยายามจะให้โฟกัสใบนี้ ทำไงอ่ะ เอออาจจะประมาณนี้ อาจจะโฟกัสได้ประมาณนี้นะ แต่อยากให้ดูไพ่ใบนี้ The Wheel of Fortune สิ่งที่พวกเขาอยากบอกคุณ สิ่งที่พวกเขาอยากบอกคุณ อืมเอาเป็นเอาเป็นมุมนี้แล้วกันเนาะสวยดี สิ่งที่พวกเขาอยากบอกคุณก็คือ คือไพ่ใบนี้ตอนแรกอะอยู่ในสำรับของแม่หมอคือเอาออกมาไม่หมดเนาะก็ไม่ได้ให้คุณดูนะแม่หมอหยิบทีหลังอะเป็นไพ่ใบนี้สิบ สิบเหรียญเป็นไพ่ของครอบครัว สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือว่าคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันกับพวกเขานะ จะจะจะยังไงก็ตามคุณคือหนึ่งในครอบครัวเดียวกันกับเขาณช่วงเวลาหนึ่งณไทม์ไลน์หนึ่งแต่ตอนนี้คุณคือมนุษย์ คุณลงมาทำหน้าที่ภาคสนาม คุณคือมนุษย์คนหนึ่งคุณคุณสวมกายภาพนี้ เขาอยากบอกกับคุณว่าไม่ว่าคุณจะ รู้สึกยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณก็ตาม สิ่งเดียวที่คุณจะทำได้และมีได้คือความสุข นั่นคือความสุขนั่นคือความเบิกบานที่คุณจะสามารถจับ หยิบจับและ ยึดมันไว้ในตอนนี้ คือนอกเหนือจาก จากสิ่งที่คุณรู้สึกหรือเชื่อ เอาเป็นว่าเขาอยากให้คุณจับต้องความรู้สึกเบิกบานและความสุข บนโลกใบนี้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะว่าคุณ กำลังติดกับดักบางส่วน ของ เอ่อจะเรียกว่า devil อะ กับดักของ devil ถามว่า devil อยู่กับเราไหมทุกๆคนมี ไม่ว่าคนที่แม้กระทั่งตัวเรานี่แหละหรือคนรอบข้างเรามี devil ทุกคนมีโกรธมีรักโลภโกรธหลงทุกคนมีความไม่พอใจทุกคนมีอะไรที่มันเป็น devil อะในตัว ดังนั้น ต้องขออภัยเสียงนะคะถ้าเข้ามา ดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกว่า devil มันเล่นงานฉันแหละ devil นี่ไม่ใช่ที่ไหนเลยคือตัวของคุณเองเนี่ยมันเล่นงานละ คุณจะต้องคืนสติ ตัวเองคืนมาให้ได้ ให้ให้อยู่ใน vibration ที่ดีๆให้อยู่กับความสุขให้ได้ คุณจะต้องรู้สึกเบิกบานในจิตให้ได้ยังไงคุณจะต้องทำให้ให้มั่นเหมาะเลยเป็นแบบนั้นน่ะ จะต้องไม่เอ็นเอียง ไปในทิศทางที่เศร้า ไม่เข้าใจ อะไรที่มันเป็น devil อ่ะคุณต้องรู้อย่าเอ็นเอียงไปในทิศทางนั้น เพราะว่าตอนนี้ แม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากที่จะบอกกับคุณว่าเป็นช่วงของการที่กำลังที่จะเริ่มเปลี่ยน เขากำลังที่จะเริ่มเปลี่ยนกำลังที่จะปรับ ปรับที่ที่บอกไปว่าเขาเขาคือใครเนี่ยเขามาเพื่ออะไรเนี่ยเขากำลังที่จะปรับเปลี่ยน ไซเคิลทั้งหมดบนโลกมนุษย์ใบนี้ใหม่ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็ให้คุณรักษาไวเบชั่นให้มั่นๆเลยให้ดีๆให้มากๆและให้คุณคิดว่า ทุกอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้คือครอบครัวเดียวกันกับคุณ คุณคือครอบครัวเดียวกันกับทุกๆคนบนโลกมนุษย์ใบนี้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้ ไวเบชั่นของคุณจะถูกรักษาไว้ในระดับที่ที่ดีมากๆตรงนี้ต้องระวัง devil ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงนี้ต้องระวัง devil เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหรือปรับในช่วง ใกล้ๆในระยะเวลาใกล้ๆนี้ไม่ใช่ว่าคุณฟังคลิปนี้ปุ๊บเขาปรับเลยไม่ใช่มันจะใช้เวลาเพราะไพ่เจ็ดเหรียญเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการปรับแต่แน่นอนมีการมีการหมุนไซเคิลมีการหมุนวงล้อวัฏจักรบางอย่าง ของมนุษย์ของโลกมนุษย์ใบนี้แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสภาวะที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือสังคมในโลกมนุษย์ใบนี้หรือคนรอบข้างรอบตัวหรือใดๆก็ตามมันจะถูกเปลี่ยนมันจะถูกปรับคุณจะเห็นความแปลกใหม่คุณจะเห็นสิ่งที่ เอ่อมันจะมีบางอย่าง ที่สูญหายไป และก็จะมีบางอย่างที่ไม่เคยได้ ได้ได้ได้ผุด เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคืออยู่ในอยู่ในที่แอบแอบจะได้ผุดมากขึ้นอ่ะคุณแม่หมอจะอธิบายยังไงดีจะได้สว่างมากขึ้นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะได้เห็นมากขึ้นประมาณนี้และสิ่งที่คุณเคยเห็นตลอดเวลาบางครั้งมันจะสูญหายไป ไม่ใช่เป็นบุคคล แต่เป็นการใช้ชีวิตเป็นสังคมเป็นความเชื่อ เป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่จะหายไปมันเหมือนการที่เขาจะมาปรับอะไรที่มันไม่ใช่ละมันเยอะเกินไป มันมันมันไม่สมดุลมันถ่วงเกินไปมันทำให้ โลกใบนี้มันมีความเอียงมันไม่ได้มีมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวาดหวังไว้อะเขาจะมาตัดตรงนั้นออกไปจะมาเคลียร์ตรงนั้นออกไปดังนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยเห็นมันอาจจะหายไป แต่ด้วยเรื่องอะไรก็ตามแม่หมอขอพูดเป็นวงแคบๆหรือวงกว้างๆแล้วกันเออเป็นวงกว้างๆมันจะหายไปบางอย่างมันจะหายไปเลยมันจะสาบสูญไปเลย แต่บางอย่างมันจะกลับขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างสมดุล เขาอยากบอกอะไรคะ The Hermit The Hermit แล้วก็เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า Judgment แล้วก็ แปดไม้เท้า สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณอะเหมือน สวยเนาะไพ่สำรับนี้สวยมาก Temperance เนี่ยเหมือนเขาจะมาปรับจริงๆแหละนะคะเหมือนจะมาปรับสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเลยก็คือหลังจากนี้ต่อไปคุณต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ต้องทบทวน สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าในสังคมรอบข้างรอบตัวหรือแม้กระทั่งโลกมนุษย์ใบนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอากลับมาทบทวนว่า เอ่อมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะอะไรและสิ่งที่เขาอยากให้คุณทบทวนเลยจริงๆก็คือว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละมันมีเหตุปัจจัยที่สมควรที่มันจะเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยโดยไม่มีเหตุปัจจัยทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย ที่เขาต้องการให้มันเกิด คุณดูแลตัวเองปกป้องตัวเองพอ save ตัวเองให้มากๆการ save ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่เห็นแก่ตัวนะ แต่การที่คุณจะต้อง save ตัวเองเนี่ยก็คือการที่คุณจะต้องดูที่ใจคุณมากกว่าสมมุติคุณคุณดูสถานการณ์ภายนอกอ่ะมันมันเลวร้ายมากๆยกตัวอย่างอ่ะคุณไปประมวลผลสถานการณ์ภายนอกว่าเลวร้ายเนี่ย สิ่งที่คุณประมวลผลไปแล้วอ่ะ มันมีผลกระทบอะไรกับคุณข้างในถ้าคุณประมวลผลในสถานการณ์นั้นว่ามันเลวร้ายอ่ะ แล้วคุณได้อะไรจากการประมวลผลตรงนั้น คุณได้อะไรกับการตัดตัดสินไปแล้วว่าว่าสิ่งนั้นมันเลวร้ายถามตัวเองเขาอยากให้คุณถามตัวเองว่าคุณได้อะไรจากตรงนั้น ถ้าคุณตอบว่า ได้ไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความกลัว ได้แต่พลังงานลบให้คุณเปลี่ยน ให้คุณเปลี่ยน ดูแลตัวเองตรงนั้นคือคืออย่าไปคิด แบบนั้นอย่าไปคิดว่า ลบๆอย่าไปคิดเรื่องแย่ๆเพราะคุณจะไม่ได้อะไรกับการคิดลบหรือไม่ได้อะไรจากการในเรื่องแย่ๆมันจะมีแต่ความกลัว ดังนั้นคุณรู้ได้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณรู้ได้แต่ให้คุณปิดจ็อบทุกอย่างเลย ปิดจ็อบทุกอย่างเลยว่าเราทำอะไรกับเหตุการณ์นี้ได้บ้าง เหตุการณ์นี้ทำอะไรกับเราได้บ้าง แค่นั้น แล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัด คุณจะได้คำตอบว่ามัน มันก็เป็นเช่นนั้นน่ะ สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องเกิด แต่สิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดก็คือการรักษา เพราะไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย กับไพ่ The Hermit เนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณรักษาระดับจิตใจของคุณมากกว่าให้คุณเป็นกลาง กับ กับสถานการณ์นั้นๆมากกว่า เพราะในตอนนี้ ทุกอย่างจะถูกปรับให้ดีขึ้น ไพ่แปดไม้เท้าทุกอย่างจะถูกปรับให้ดีขึ้นการ action ต่างๆของมนุษย์ทุกๆคนอาจจะเปลี่ยนไปเลยอาจจะเปลี่ยนการ action ความคิด mindset ทุกอย่างจะถูกเติบโตทุกอย่างจะพัฒนาไม่ได้ถอยหลัง ถ้าคุณรู้สึกว่ามนุษย์กำลังเดินถอยหลังตอนนี้เป็นการปรับสมดุลเพื่อ เพื่อไม่ให้มันเดินถอยหลังอ่ะเพื่อไม่ให้ mindset ของมนุษย์ถูกกดขี่หรืออะไรก็ตามเขาเขาจะไม่ยอมแบบนั้น เขาจะมาเพื่อประกาศเขาจะมาเพื่อทำให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนบางอย่างปรับบางอย่าง แน่นอนว่าเขามาเพื่อปรับจริงๆและการที่เขาจะต้องปรับเนี่ย บางครั้งมันอาจจะกระทบอารมณ์อารมณ์ในด้านความรู้สึกของคุณให้คุณเข้าใจไว้เลยว่าให้รักษาตรงนี้ไว้ อย่าให้สิ่งที่เขาปรับเนี่ยมันตกกระทบเข้ามาถึงใจคุณเกิดความกลัวเกิดความวิตกกังวล เขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นเพราะคุณเข้มแข็งมากมากพอ คุณคุณเข้มแข็งมากพอที่จะมาอ่อนแอกับกับสถานการณ์ สิ่งที่พวกเขาปรับเนี่ยนะสิ่งที่พวกเขาปรับเนี่ยอย่าให้คุณอย่าคิดว่า คุณอย่าคิดว่าโอ้โหมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายอะจริงๆอะพวกเขาต้องการให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ บางครั้งอะ แม่หมออยากจะให้คุณเข้าใจจังเลยว่าสิ่งที่เขาสื่อเนี่ย เขาอยากจะบอกบางครั้งเรื่องที่คุณไม่อยากให้มันเกิดมันก็ต้องเกิดนะ เพื่ออนาคต สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันคือการปรับ มันอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันดู ไม่สวยงามสำหรับคุณ แต่ให้คุณรู้ไว้นั่นคือการปรับในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าหน้าที่ของพวกเขา พวกเขามีหน้าที่ในการปรับตรงนั้น พวกเขามีความ balance พวกเขามีความเป็นกลาง พวกเขาไม่ได้อยู่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอาเป็นว่าแค่นี้นะพวกเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่พวกเขา แม่หมอรู้สึกว่าพวกเขามาเพื่อปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้น ถ้าจะลึกมากกว่านี้ก็คง ก็คงยังไม่ได้ณวันนี้แต่ว่าเจ้าของคลิปน่าจะรู้ที่ที่จะต้องลึกมากกว่านี้เพราะว่าบางคนจะงง แต่คุณเจ้าของคลิปที่ ที่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยอยากจะให้คุณมาฟังเนี่ยคุณไม่งงแน่นอน ให้เข้าใจไว้เลยว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความ balance ทุกอย่างมันถูกปรับอาจจะมองสถานการณ์ไม่โอเคนะ อย่าไปคิดว่าเป็นฝ่ายที่ไม่ดีทำบางครั้งก็เป็นพวกเขา ที่จะต้องทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ คุณเชื่อใจพวกเขามากแค่ไหน ต้องดูว่าคุณเชื่อใจพวกเขามากแค่ไหน สิบดาบ คุณอาจจะไม่เชื่อใจ สิบดาบเจ็ดถ้วย ราชินีถือดาบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือความเชื่อใจคุณต้องมี สิ่งที่เขาทำคือถูกต้องและชัดเจน คุณอาจจะรู้สึกว่าหุยมันจะต้องอย่างนั้นเลยเหรอมันจะต้องอย่างนี้เลยเหรอ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเหตุการณ์มันดูแย่จังเลยทำไมมันทุกทุกอย่างสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันแย่จังเลย ให้คุณรู้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง มากๆที่คุณยังไม่รู้ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่หลายอย่างมากๆที่คุณยังไม่รู้ในกายภาพนี้ แต่คุณน่ะรู้แล้วในกายภาพของจิตวิญญาณก่อนที่คุณลงมาคุณรู้แต่ทีนี้พอคุณมาสวมกายภาพนี้ปุ๊บมันยังมีเอ่อ มันเป็นมันเป็นกฎอ่ะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อ่ะที่ไม่ได้รู้ทุกอย่าง คือถูกลืมทุกอย่างดังนั้นไอ้อาการที่ถูกลืมทุกอย่างเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหโลกมันแย่แล้วโลกมันจะแตกแล้วนู่นนี่นั่น อย่าอย่าไปฟิกตรงนั้นคุณอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นคุณให้คุณคิดไว้เลยว่าเอ่อทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างถูกถูกต้องทุกอย่างสมเหตุสมผลเสมอมัน make sense เสมอที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลณตอนนี้แล้ว เขาจะมาปรับให้มันสมเหตุสมผลที่สุดถ้าที่ผ่านมามันดูไม่สมเหตุสมผลมันหมดเวลาของการไม่สมเหตุสมผลณตรงนั้นแล้วใครบุคคลใดกลุ่มคนใดที่ ทำอะไรไปโดยที่ มันไม่ไม่ถูกต้องอ่ะจะถูกขจัดออกทั้งหมด เพราะโลกใบนี้คือครอบครัว โลกใบนี้ถูกสร้างมาเพื่อครอบครัวมนุษย์ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าจะต่างสปีชีส์กันขนาดไหนไม่ว่าจะมาจากที่ไหนที่แห่งนี้คือครอบครัว และไพ่ใบนี้ ห้าดาบมันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแน่นอนสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันจะอาจจะเป็น ภาพเหตุการณ์ที่มีความขัดแย้งค่อนข้างสูงมากๆมีการปะทะตรงนู้นตรงนี้มีเหตุเหตุบางเหตุที่ต้องวุ่นวายนั่นคือการกำลังเขากำลังปรับเขากำลังใช้เวลาในการปรับคุณอาจจะเห็นคนที่ทะเลาะกันเยอะขึ้น เอ่อคนที่แบบมันสันติภาพอ่ะคุณรู้สึกว่าคำว่าสันติภาพเนี่ยมันน้อยมากเลยในช่วงนี้แล้วมันอาจจะกินยาวไปถึงอีกระยะหนึ่งก็ได้มีคนวุ่นวายในในสังคมรอบข้างรอบตัวหรือสังคมโลกมนุษย์ใบนี้นั่นคือการที่กำลังจะถูกปรับให้คุณรู้ไว้แค่นั้นให้คุณรักษาระดับจิตใจของคุณไว้ให้มั่นให้เหมาะแล้วก็ชัดเจนว่าฉันมาเพื่อส่องแสงสว่างแค่นั้น ฉันมาเพื่อส่องแสงสว่างเท่านั้น ฉันมาเพื่อรักษาระดับพลังงาน ของฉันเพื่อที่จะส่งให้กับโลกมนุษย์ใบนี้เท่านั้นฉันมาเพื่อทำหน้าที่และภารกิจของฉันเท่านั้น เหตุการณ์ต่างๆ ส่วนต่างๆเป็นหน้าที่ของทีมอีกส่วนหนึ่ง เป็นหน้าที่ของอีกกลุ่มหนึ่ง เราไม่สามารถทำหน้าที่อะไรทุกอย่างในบริษัท ได้หมดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่แม่หมอจะอธิบายคุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมด ในการใช้ชีวิตแม้กระทั่งคุณเป็นแม่บ้านอ่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำงานแบบถูบ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวและไปทำงานนอกบ้านได้ มันต้องมีอะไรที่คุณทำได้ดีที่สุดอ่ะก็ให้คุณโฟกัสตรงนั้น นี่คือสิ่งที่แม่หมอจะพยายามอธิบายให้คุณเห็นภาพอ่ะคุณมาเพื่อส่องแสงสว่างคุณมาเพื่อช่วยเยียวยาคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดส่วนเหตุปัจจัยภายนอกที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่หน้าที่ของคุณ ในการที่คุณจะต้องไปแก้ไขเพราะยังไงซะคุณถามกับตัวเองคุณก็แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้วให้เป็นส่วนของทีมอีกทีมหนึ่งในในการที่เขาจะแก้ไข นะคะแค่นั้นประมาณนั้นเลยและพวกเขากลับมาแล้วพวกเขาก็จะได้อยู่อยู่อยู่แบบที่แม่หมอบอกไปว่าเขาจะได้อยู่เคลียร์อะไรค่อนข้างนานพอสมควรนะคะแล้วก็คุณก็อาจจะได้รู้สึกแล้วก็ได้เดินผ่านเขาได้ได้สัมผัสพวกเขาได้บ่อยขึ้นนะคะแต่เรื่องเรื่องการที่จะพูดคุยนี่แม่หมอไม่ไม่แน่ใจนะจริงๆก็คงคงไม่ใช่อ่ะ คงจะยังไม่ใช่การพูดคุยการสื่อสารน่าจะเป็นในทางอื่นๆมากกว่าในทางที่ ที่มันเป็นมิติที่ angel number บ้างอะไรบ้างข้อความต่างๆที่มาในลักษณะนั้นมากกว่าแต่การที่คุณจะเห็นเขาผ่านความเป็นมนุษย์อะได้นะคะบางทีคุณเห็นเขาเดินมาเนี่ยรู้สึก รู้สึกคุ้นหน้ามากแล้วรู้สึกแปลกๆเขามีอะไรบางอย่างคุณจะรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในตัวคนคนนี้แต่คุณไม่ได้พูดแต่คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาก็มองคุณเหมือนเขาอยากจะทักคุณแต่คุณก็ไม่ได้ทักเขาเขาก็ไม่ได้ทักคุณบางทีคุณเห็นคนเดียวด้วยซ้ำ อะไรประมาณนี้เขาจะมาในลักษณะนี้มาเพื่อให้เห็นมาเพื่อให้รู้เขาอาจจะมาเพื่อปรากฏให้คุณเห็นเป็น เอ่อเป็นรูปธรรมอืมเป็นรูปธรรมแต่ก็ไม่สามารถที่จะมาพูดคุยนะบางคนก็ต้องเอาไปตีอย่าไปตีความที่แบบว่าไปพูดคุยกับใครแล้วแล้วบางคนอาจจะเป็นมาหลอกลวงว่าฉันมาจากตรงนั้นตรงนี้ไม่ไม่ไม่แม่หมอรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะเขาไม่ได้เขาไม่ได้จะจะพูดคุยแต่แค่แค่จะมาเอ่อทักทายทางกายภาพเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้นะคะก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับสารสำคัญของชาวแสงนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้กับช่องของแม่หมอแล้วกันนะคะเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจมันมีแค่นั้นแหละเออเพื่อเป็นกำลังใจว่าเออฉันฉันทำฉันทำหน้าที่นี้นะมันอาจจะมีการเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยในในความหมายของแม่หมอได้มากขึ้นเพราะว่าการที่พวกคุณน่ะรู้สึกว่าเออแม่หมอทำคลิปมันมีประโยชน์อะทำให้แม่หมอรู้สึกว่าเออฉันไม่ได้บ้าฉันไม่แบบฉันไม่ได้เพี้ยนนะเป็นการเป็นการตอกตอกย้ำตัวเองด้วยว่าเออยังคงทำต่อไปนะถ้ามันมี feedback อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะมันก็เป็นส่วนของสมองที่แม่หมอจะต้องใช้กายภาพเนี้ยสมองมันก็บอกว่าเฮ้ยแล้วเธอจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบนั้นแม่หมอจึงบอกทุกทุกครั้งเลยแล้วก็อาจจะเป็นทุกช่องที่แม่หมอทำเลยก็ได้ว่าอืมยังไงกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรบอกกับแม่หมอแล้วกันเป็นการพูดคุยเป็นการทักทายกันแม่หมอจะได้รู้สึกว่าเออฉันยังมีฉันยังมีกลุ่มคนที่ที่เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้แค่นั้นประมาณนั้นเลยนะคะก็วันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ